การตัรญีในอาซานมีกี่แห่ง พี่น้องฟังนะครับ ในบรรดาอาซานถ้อยคำวรรคของอาซาน ทั้งหมดที่ จะต้องตัรญีมีอยู่สี่แห่งพี่น้องจำให้ดีนะ สี่แห่งตรงนี้ก็คือ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นสอง วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อีกสอง ก็กลายเป็นสี่ อัลลอฮุอักบัรไม่มีตัรญี คำนั้นไม่มีตัรญี อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอ่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรไม่มีตัรญี ฮัยอะลัสศอลาห์ไม่มีตัรญีฮัยอะลัลฟะลาห์ไม่มีตัรญีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีตัรญี แต่จะมีตัรญีอยู่สี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วยังไงตัรญี คำว่าตัรญีนี่หมายถึง เรากล่าวอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เบาๆก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็เราก็ตะเบงเสียงดัง นั่นตัรญีเขาเรียก พอเราจะตะเบงอีกทีนึงเราก็กล่าวเบาๆก่อนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็ตะเบงขึ้นมา แสดงว่าสองคำนั้นเราตัรญีแล้วนะ ทีนี้พอ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เราจะตะโกนดังๆเรากล่าวเบาๆก่อน อ่า อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ต่อตะโกน หรือจะรวบตัรญีกล่าวสองทีอัชฮะดุวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แล้วก็ตะโกนสองที ก็ได้เหมือนกัน การตัรญีนี้ ให้กล่าวเบาๆก่อน จะกล่าวทีละวรรคตะโกนทีละวรรคดังทีละวรรคดังก็ไม่เป็นไร สองวรรคเบาๆตะโกนดังสองครั้งก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัรญีทั้งสี่เลยเบาๆแล้วก็ตะโกนดังทั้งสี่เลย ก็ได้ แต่จะต้องมีตัรญีคุณจะตัรญีในลักษณะไหนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีตัรญี สมัยก่อนแทบทุกมัสยิดการอาซานจะมีตัรญีแต่ในยุคปัจจุบันนี้ ในสิบมัสยิดอาจจะมีสักสองมัสยิด อ่าน้อยที่จะมีการตัรญี บางทีอาจจะไม่เคยได้ยินบางทีอาจจะยังไม่รู้บางทีอาจจะลืมมันก็แล้วแต่เหตุผล แต่จะเป็นเหตุผลคนใด ก็ตาม เมื่อไม่มีการตัรญีอุลามะจำนวนไม่น้อยที่ฟัตวาว่าไม่สุนัตรับอาซานเท่าแต่ฟังอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ฉะนั้นเมื่อการอาซานของเรานั้นจะให้มีคุณค่ามีราคามีประโยชน์ได้ผลบุญจริง ตัรญีเถอะครับ อ่า เขาได้ยินเราอาซานเขาก็รู้เลยว่าเราเนี่ยเข้าใจศาสนาไหม ถ้าเราตัรญีเขารู้เลยไอ้บ่าวนี่ไม่ธรรมดาไอ้นี่ไอ้บ่าวนี่ตัวปักไอ้นี่เคยเป็นตัวปักเกแน่เลยเนี่ย แต่ถ้าเราอาซานไม่มีตัรญี เขาก็รู้เหมือนกันไอ้นี่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ชอบอาซานเขาพูดอย่างนั้นแหละ เข้าใจนะครับไหม พี่น้องครับ คำว่าตัรญีเนี่ย ถ้าเป็นโต๊ะครูสมัยแต่ก่อนไม่ว่าโต๊ะครูคนไหน ถ้าใครก็ตามอาซานไม่ตัรญี โต๊ะครูจะเรียก และจะบอกเลยวันหน้าวันหลังตัรญีนะ ไม่เป็นแล้วไปอาซานทำไมคนอื่นเขาเป็นเยอะแยะ หน้าชาแล้วคนนั้นนะ อ่า ถามว่าทำไมครับ เพราะอุลามะจำนวนไม่น้อยอาซานที่ไม่มีการตัรญี อาซานนั้นเท่ากับไม่ได้อาซาน ไม่ได้อาซานละหมาดซ้อไม่ซ้อไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอาซานละหมาดนะ แต่ถ้าละหมาดไม่มีน้ำละหมาดนั่นแหละต่อไม่ซ้อ ละหมาดไม่อาซานซ้อ อาซานนั้น แค่เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับละหมาดและเป็นการเป่าประกาศว่าวักตูข้าวแล้วและเป็นการเชิญชวนให้เขาทำละหมาดกัน ต้องตัรญีนะครับ อ่าทำไมอิจมะอุลามะหรือเปล่าต้องตัรญี ไอ้เรื่องอิจมะมันไม่อิจมะหรอก ฮะ เบาที่สุด ที่อุลามะฮุกุมไม่ตัรญี มักรุฮ์ อ่านั่นเบาที่สุดเลยนะ เหมือนอาบน้ำแก้ผ้านั่นแหละมีคีลับระหว่างฮารามกับมักรุฮ์ <laughs> มีคีลับตัรญีก็เหมือนกัน ฉะนั้น เวลาเราจะทำการอาซาน เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการอาซาน มีกี่คำเขากล่าวอะไรบ้าง อ่า มีตัรญีอฺหรือไม่ ไม่ใช่ได้ได้ยินเขาอาซานแบบนั้นเราก็อาซาน โดยที่เราก็ไม่ได้เรียนโอกาสพลาดมันมี ทีนี้มาดูคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าอาซานไม่มีตัรญีอฺเนี่ย อ่าอุลามะฮุกุมไม่น้อยว่าไม่ซอกเมื่อไม่ซอก พลอยคนตอบก็ไม่สุนัตตอบ จากปกติเวลาเราได้ยินคนอาซานสุนัตตอบอาซานหรือเขาเรียกว่ารับอาซาน คนนุตระโกนอาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเราไม่ได้อาซานหรอกเราได้ยิน ก็สุนัตตอบอาซานด้วยคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อ่า จะกล่าวตอบอาซานเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจนกระทั่งมาถึง ฮัยยะอะลัสศอลาห์ อ่า ก็มีต่างหาก ของมัน อะกอมะฮัลลอฮุอะดามิฮาวะญะอะลานีมินซอลิฮิอะฮลิฮานั่นก็ตอบอาซาน อ่าลาฮุลวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อ่าฮัยยะอะลัลฟะลาห์เขาตอบอย่างนั้น แต่ถ้าอาซานไม่มีตัรญีอฺ อุลามะฮุกุมไม่สุนัตตอบ มันก็ว่าเอ้าไม่เคยได้ยินเดี๋ยวนี้ ก็ไม่เรียนล่ะ พอไม่เรียนก็เข้าใจว่าไม่เป็นไรแหละ อ่านี่นี่เนี่ย ทีนี้เราจะให้การอาซานของเรา ตอบรับหรือจะให้การอาซานของเรามีคีลาฟอุลามะล่ะ แน่นอนอิบาดะห์ของเราความดีของเราเราไม่อยากให้คีลาฟ อ่าพอคีลาฟในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสินพอตัดสินเกิดอัลลอฮ์ตัดสิน อ่าไปถูกที่อุลามะฟัตวาว่าไม่ซอ และไม่ขาดทุนแย่เรา อาซานทั้งชีวิต เข้าใจนะครับ